สวัสดีครับทุกคนวันนี้เรามา สวนพุทรา แต่จะเป็นของใครอยู่ที่ไหนนั้น เดี๋ยวเราไปดู ข้างในสวนกันแล้วก็ไปหาเจ้าของสวนกันครับไปตามมาครับตามมา สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวนะครับ
ผมธีรวัตรสุดชัย
ท่านปลูกมาได้จากปีละ
เข้าปี4ปีนี้ครับ
เขาปีเสีย เฮ็ดจังไดจังค่อยได้รู้จักกับ ทีมงานเกษตรมือทองของเขาครับ ที่แรกเลย
เขาเบิ่งใน YouTube ครับ เขาเบิ่งใน YouTube ก็เลยได้ติด อันนั้น จังได้ติดตามจังได้ติดต่อ
คนที่ขับมาดูแลคือคุณเยาวเนาะ
ครับ
แม่ทีมเพิ่นคือคุณเยาวรัตนาพร เป็นยังไงครับหลังจากใส่ผลิตภัณฑ์ของยูนิไลมา
จะดีครับปี
เขาได้ใส่มาจากปีละ
สามเออเข้าปี4นี่แหละครับตั้งแต่ปีเลยแต่เริ่มปลูกเลยนะครับ
แต่ปีแรกเลยเนาะ เฮ็ดจังไดคือจังว่าได้ปลูกทันครับ
<laughs> ขึ้นมาอยู่บ้านก็จักสิเฮ็ดหยังก็เลยว่าหันมาเบิ่งอันนี้ล่ะ เห็นใน YouTube เห็นเขาเจ้าปลูกได้ก็เลยอยากปลูกซื้อเบิ่งนี่นะ
คือแต่ไปกินเหตุงาน
ว่าแต่ก่อนค้าขายอยู่กรุงเทพฯครับ
อ๋อค้าขายอยู่กรุงเทพ สวยนะครับพุทราสวยมากปีนี้ปีที่4แล้วเขาใส่ผลิตภัณฑ์ของยูนิไลเต็มร้อยเลยเนาะครับนะ
ครับครับเนี่ย
เป็นไงหลังจากใส่แล้วประทับใจปะ
ประทับใจอยู่ครับประทับใจอยู่
สินค้าตัวไหนที่เขาใส่ดีที่สุด
นี่นะครับพวกบำรุงผลกันนี่ละพวกซีวิวพวกนี้แหละครับ
อ๋อตัวนี้นะครับ
ครับ พวกปราบแมลงพวกนี้ละแมลงปีกแข็งกับอันนี้ละ
เลยครับ เป็นสาหร่ายตัวนี้เป็นสาหร่ายนะครับใบเขียวเข้มสวยจริงๆนะครับจะได้บักท่านสวยๆดีกัน คำว่าเบื้องในนะครับที่สวนนะครับ อันนี้อ๋อนี่ตัวยาขาแมลงที่เขาใส่นะ
พวก ครับครับ
แมลงปีกแข็ง ตัวนี้สุดยอดครับ อัน
ครับครับ
นี้เขาตัดต่อปีเดือนไหนครับเนี่ย
เดือนมีนาครับเดือนมีนาต้นเดือนมีนา
ตัดต่อมีนากันเดือนกว่าๆเอง
ครับ ครับ
พุทราเดือนนิดๆนะครับเดือนครึ่ง ก็ตัด
เพราะว่าจากตัดตัวมาประมาณ20 มื้อเนาะมันยังแตกหนอเนาะมันยังแตกหนอขึ้นมาใหม่มันแตกยอดมาใหม่
ครับ อันนี้เป็นปีที่ต่อ3 ปีปีนี้ปีที่4
ครับ กลางปี4
ครับย่างกับปีที่4พุทราสามรสแสงทอง ต้องถือว่าสวยแล้วก็ ปีนี้เห็ดฟอร์มทีมต้นได้สวยมาก
ครับ
พระท่านนี้ครับอันนี้ครับผูกไว้เห็ดหนัง
อันนี้แหละครับพยาให้มันเป็นระเบียบพยาให้มันเป็นแถวนี่แหละครับ
เนี่ยนะ
เพราะว่ามันยังจะไปแนวทางเดียวกัน จะเห็นมันเป็นตัววีใช่ไหม
เห็ดเป็นตัววีให้มันบานออก
เออ ครับ
แล้วก็
มันจะ ดูแลสวนง่ายใช่ไหมก็จังมันจังบ่ทึบ
มันก็ถือว่าสูงเกินไปนะครับ
ครับครับ
ครับ
นุ่มยอดนะ
นมยอด
มันเพิ่งปักตัวรักแรกมันก็เลยว่าได้ดึงออกครับ
แล้วก็ ครับ
<laughs> แต่มัดเอายอดแรกนะ
แล้วก็ป้องกันการฉีกขาดความ
ครับนี่
อันนี้ทุกคนนะครับอันนี้เราเรียกว่าพุทราทอง ตัวนี้นะครับ ใบลักษณะนี้เราเรียกว่าพุทราทอง อันนี้จะไม่เกิด ลูกถึงโตไปก็จะไม่เกิดลูกนะครับ ใบมันจะเป็นสีทอง แต่ว่าพุทราถ้าใครมีนะครับ ตัดทิ้งได้เลย อย่างนี้นะ ถ้าใครมีเอาทิ้งได้เลย แล้วก็รอให้มันแตกขึ้นมาใหม่ ของเขาจากต้นครับ ทั้งหมด
400ครับ400
400 400กระตกไร่ละ100ต้น ตอนนั้นลง600เห็นวะ
เงียนระยะ3 คูณ 4นี่แหละครับ
3 คูณ 4
ก็คือว่ามันซิดอยู่ดอก
ครับ
<laughs> ถ้ามันยับออก4 คูณ 4ก็สิไข่กว่านี้อยู่มันสิบ่ทึบเกินไปนะ
ก็ แต่ว่ามันลงแล้วมันก็จะได้นะ
เนี่ยมันก็ง่ายบ่ได้แล้ว ก็สิจ้งไปหน่อยเอาสินะ
ได้ ครับ
จ้งง่าไปหน่อยเอามันจังสิบ่ทึบ
ก็ ท่านไหนนะครับที่อยากจะเข้ามาดูสวนนะครับแนะนำสถานที่ที่สวนฮัตตังยสันนะครับ
อยู่บ้านหนองแปน ตำบลหนองจิกอำเภอบรบือจังหวัดสารคามนะครับ
เป็นส่วนของสมาชิกทีมเกษตรมือทองของเราใช้ยูนิไลท์ 100% ครับที่นี่ กิ่งก็สวยสมบูรณ์ใบก็สวย
เพราะว่าไปมันก็เป็น มันดีนะ
นี่แหละครับผมจะให้ได้ใบแบบเนี้ยว่าต้องเขียวเข้ม
ซ้ำนี่ก็ถือว่าโอเค
เพราะว่าถ้าเขียวเข้มเกินไปใบมันจะอมโลก
แม่น
ถ้าว่าเขียวแบบนี้ครับเขียวอ่อนๆเขียวตองอ่อนเนี่ยถือว่าเป็น ใบพุทราที่สมบูรณ์แล้วก็ใบใหญ่ พุทราสามรสแสงทองใบขนาดนี้นี่จะเท่าฝ่ามือนี่ไม่ธรรมดานะครับ ใครมีปัญหาเรื่องโรคแมลง เรื่องการจะทำดอกยังไงการสะสมอาหารยังไงครับคอมเมนต์มาคุยกัน เดี๋ยวเรามีทีมงานเข้ามาช่วยดูแล สำหรับวันนี้ต้องขอบคุณทางสวนนะครับก็ถ้าเราจะของสวนอ่ะ
ครับครับ
<laughs> วันนี้ก็ต้องขอบคุณ ทางสวนอย่าง สูงที่ให้โอกาสทีมเกษตรมือทองของเราได้เข้ามา พูดคุยนะครับมาดูแล
ครับ
ขอบคุณครับ
ครับผมครับครับ